พระคาถาถอนของ วันใด ที่รู้สึกว่าของเข้าจงใช้พระคาถาบทนี้ถอนของออก ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหะสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ แล้วภาวนาพระคาถาว่านะโมเมสุขโตนะโมเมโสปตินะโมสุขโตโหติอสัญญตาจะสัมภวาปัจจุปนาปัญจพุทธาเสติ นะโมสุขโตจะอนาคตานะมามิหังสัพเพเทวายักขาเปตาภูตาปริตาปโรคตาอัคคเนวา ชาเมตยมังมนุสสานังสัพเพโกทวิทาวินาสันติ ทสาตัญจะปิยังมุขขังมุขปโต เอหิสเนโทสเนธาสเนหาสเนโหจะสัพเพชนะมาเรปะระชายา Chaiya มหาโพโคมหาโทโส พายสเต กัมเมนะวินาสันติ จงใช้พระคาถานี้ถอนของออกและสามารถถอนของให้ผู้อื่นได้อีกด้วย